ดูสายตา <laughs> ดูสายตา <laughs> เลมอน ทำไมต้องมองด้วยสายตาอย่างนั้น กลัวใครเข้าไปกวนหรือไง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่กวนดีกว่า ทำสมาธิอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้คุยกันตั้งสามเดือนเลยเหรอ <laughs> มารีน่า มารีน่าอย่าโกรธเลยนะ คือจริงๆเกมมันมีอัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะฮะ เป็นอัปเดตที่ collab กับมาริโอนะครับ แต่ว่าคือช่วงหลังมาเนี่ยเกมมันจะเป็นอีเวนท์ที่เขาล็อกเวลาเอาไว้นะครับ คือถ้าเกิดยังไม่ถึงวันนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่า Time Travel ไป ก็ยังใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้ถึงเวลาจริงๆก่อน เกมถึงจะเข้าไปเล่นในอีเวนต์นั้นๆได้นะครับ ซึ่งมาริโออันนี้ก็เหมือนกัน อัปเดตคุยกันไหมเนี่ย อ๋อไม่คุย คืออัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว แต่ว่าเพิ่งเล่นได้วันนี้นะฮะ ตามที่เขาลงเอาไว้ว่าเริ่มเล่นได้วันที่หนึ่งนะครับ อัปเดตมาริโอไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะมีของมาขายที่ตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งจะเป็นของตกแต่งเกาะในทีมมาริโอล้วนๆเลยนะฮะ เข้ามาในหน้าร้านค้าแล้วมันจะอยู่ที่โปรโมชั่น นี่ไง เฮ้ย ราคาไม่แพงด้วยนะ ท่อก็มีนะฮะ ท่อนี้มุดได้นะครับ เห็นใน trailer แล้ว อิฐบล็อกที่เป็นหนามก็มีนะครับ อิฐบล็อกที่เป็นอะไรเอ่ยก็มี หมวกหลุย หมวกมาริโอ หมวกของเจ้าหญิงพีช หมวกวาริโอก็มี จมูกของหลุย จมูกของมาริโอ เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนบ้านใส่ได้หรือเปล่านะ มีชุดด้วย ซื้อก่อนเลย เอ๊ะแต่มันซื้อได้วันละกี่ชิ้นน่ะจำไม่ได้ ซื้อได้วันละห้าชิ้น อ่ะทีนี้เรา time travel ได้แล้ว เลมอนส่งจดหมายมา เดี๋ยวนะเลมอน บ้านแกก็อยู่ข้างๆ แกจะส่งจดหมายมาทำไม นายรู้ไหมเนี่ยว่านี่จะเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะ เราลองมาคาดเดากันดูว่าเกาะแห่งนี้อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ใครจะมีทรงผมที่สวยที่สุดในซอยสองในปีนี้นะ แล้วก็ใครจะเป็นหนี้ทอมนุกได้มากที่สุด <laughs> จากเลมอนเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินคนเปิดประตูบ้าน อะไรกันเลมอน เอ้ยลืมไปเราไม่ใช่ลาดพร้าว It's me Mario คุยกับมาริโอไหม โอ้วิ่งมาเจอพอดี เอ้ยวิ่งมาเจอพอดีเลย ถ้ามาเจอนายก็แสดงว่าคิดถึงนายใช่ไหมนี่ฉันโชคดีมากเลยเนี่ย แค่เนี้ยไม่สนใจชุดหน่อยเหรอ นี่คือมาริโอนะ It's me Mario สนใจเอาหนวดมาริโอไปใส่ไหมเลมอน เรามีอยู่ในตัว หนวดมาริโอ อ่ามี เลมอน หนวดมาริโอ <laughs> ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย นี่หนวดมาริโอนี่ ไม่เอาเสื้อ อยากให้ใส่อ่ะ เลมอน โอ้ย อย่าให้เห็นนะว่าไปใส่ตอนอยู่ในบ้านนะ จะรู้ว่าแกชอบหนวดมาริโอ เลมอน อ่ะผมซื้อมาแล้วนะฮะ ซื้อบางอย่างนะครับ ยังไม่ครบทุกอย่าง แต่ว่าเอาที่สนใจก่อน อันอันแรกก็คือเดี๋ยวเหยียบแมงสาบแป๊บหนึ่ง อันแรกก็คืออันนี้ฮะ เป็นวอลเปเปอร์ครับ วอลเปเปอร์ ขยับได้ด้วยนะ มีอ่าดอกไม้ออกมาจากท่อด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ มีบล็อก แต่กระโดดโมงไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเกมนี้เรากระโดดไม่ได้ ก็เป็นทีมมาริโอโดยตรงเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ชุดที่ใส่อยู่นะครับ มันก็มีทั้งของมาริโอ มีทั้งหลุย แล้วก็มีทั้งเจ้าหญิงพีชนะครับ มีวาริโอด้วย เวลาเราใส่ของที่เป็นชุดแต่งกายของมาริโอนะฮะ นี่มันจะมีเสียงนะครับ เออหมวกก็น่ารักดีนะ แต่ว่าเอาหนวดออกได้ไหม <laughs> ผมรู้สึกแบบ หงุดหงิดกับหนวดตัวเอง เอาหนวดออกแล้วกันนะ แค่ชุดก็น่าจะรู้แล้วเป็นมาริโอ อ่ะโอเค อันนี้ก็น่ารักแหละ ทีนี้ของอย่างอื่นนะฮะ เรามาดูก่อน อิฐบล็อกลอยได้ แต่ว่าเราโมงไม่ได้นะครับ เรากระโดดไม่ได้ ไปยืนข้างใต้ได้ เลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้นะครับ ถ้าจะหยิบก็คือต้องกด กดเก็บ อ่ะ กดเก็บได้ แต่ว่าเลื่อนไม่ได้ ส่วนอันนี้เลื่อนได้ ดึงเลื่อนได้ เลื่อนไปใต้นี้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ติด ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้คือเจ้าเห็ด อ่า วันอัพใช่ไหม อ่า นี่มีเสียงด้วย วันอัพนะครับ แล้วก็ดอกไม้ไฟ นี่มีเสียงเหมือนกัน เลื่อนได้ฮะ อ่า ไม่ได้นับเป็นต้นไม้นะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นเห็ดที่เป็นแพลตฟอร์ม ขึ้นไปไม่ได้ เลื่อนได้อย่างเดียว ส่วนธงมีสองด้านนะครับ เป็นด้านที่เป็นมาริโอกับเบราว์เซอร์นะฮะ มีเสียงเหมือนกัน แล้วมาแชล เดินชนเหรียญนี่เห็นไหม <laughs> อันนี้คือเหรียญนะฮะ เหรียญนี่คือเราหยิบได้นะครับ ไม่ใช่หยิบสิ วิ่งผ่านเหมือนกับเก็บเหรียญปกติ แล้วมันก็จะรีขึ้นมาใหม่ เพลินดีนะฮะอันนี้ เอฟเฟกต์ก็มีนะฮะ เสียงก็มี ทำเป็นทางให้เพื่อนบ้านเดินเก็บก็ได้นะ ถ้ามีเวลาซื้อของ ผมว่าเพื่อนบ้านไม่รู้จักนะฮะ ว่าของแต่ละอย่างนี่เป็นของมาริโอ เขาน่าจะไม่ได้อัปเดตพวก dialogue ที่เกี่ยวกับมาริโอเข้ามาด้วย คงมีแค่ของอย่างเดียว ไม่รู้จะใส่ชุดหรือเปล่า ชุดมาริโอ อ่ะ ชุดมาริโอ ใส่ไหม มาแชล อยากเห็นนายใส่ชุดมาริโอมาก <laughs> โอ้ my god นี่ชุดมาริโอใช่ไหมเนี่ย คือมันคนละสไตล์กับที่ฉันใส่เลยนะ แต่ว่า เอ้ย ใส่เหรอ What <laughs> น่ารัก ไม่ไม่ไม่เอาของคืนไม่เอาไม่เอา โอ้ย เป็นกระโปรงไปเลยอะ <laughs> น่ารักมาก ชอบชอบ พิงกี้ เรามีชุดเจ้าหญิงพีชมาให้ ใส่ไหม เดี๋ยวนะนี่ชุดเจ้าหญิงพีชเหรอ ฉันตื่นเต้นมากเลย เออ <laughs> น่ารักน่ารัก ไม่ต้องให้ของมา มาริโออยู่ข้างหลังเจ้าหญิงพีชอยู่ข้างหน้า <laughs> เอาให้รูปภาพมา นานๆจะให้มาที โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ถึงตรงนี้ใช่ไหม ธงนะฮะ มีธงเบลเซอร์กับธงมาริโอ แล้วก็เหรียญเก็บแล้ว ส่วนบล็อกลอยตรงนี้คือ เมื่อเราวิ่งผ่านนะครับ มันจะเป็นการมงเหรียญ ซึ่งเราไม่ได้กระโดดจริงนะ กระโดดไม่ได้ อ้าว โมงเหมือนกัน เพื่อนบ้านก็โมงฮะ เหมือนกัน ส่วนอันนี้คือบล็อกที่เป็นหนามนะฮะ เราวิ่งเข้าไปข้างใต้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถกด อ่า ให้มันหล่นลงมาได้ เพื่อนบ้านก็ไปข้างใต้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพลงตอนใช้ดาวนะฮะ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ หมุนอย่างเดียว ตัวเราไม่เรืองแสง แล้วก็จบไป แล้วก็เห็ดตัวโต มันก็จะเป็นเสียงตัวโต อ่า นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่คือของมาริโอคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากทดลองก็คือเจ้า อ่า อันนี้ฮะ เป็นท่อนะครับ นี่ อันนี้คือที่ผมอยากทดลองในคลิปนี้ คือท่อนี้เนี่ยมันลงได้ นี่ลงแบบนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำทางออก มันก็เลยมาออกที่เดิม ถ้าผมทำทางออก มันก็จะมาออกตรงนี้ใช่ไหม อ่าฮะ ใช่ ทีนี้ เราสามารถใช้ท่อไปวางตรงไหนก็ได้นะฮะ เป็นจุดวาร์ปไปเลย ไปที่ไกลๆเลย เป็นจุดวาร์ปได้เลยนะฮะ ลงจากตรงนี้ มาโผล่ นี่ อ้าว สลับอันกัน แสดงว่ามันสุ่มใช่ไหมเนี่ย แต่กลับมาตรงนี้นะฮะ ที่เดิม แล้วก็วาร์ปกลับไปตรงนู้น อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูว่าท่อเนี่ยเราสามารถกระโดดขึ้นมาจากข้างบนได้หรือเปล่านะฮะ ลงมาจากพื้นข้างบน ได้ไหม อ่า ได้ โอเค คือเรากระโดดได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ผมอยากจะลองกับเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านอยู่ไหนครับ มาริโออยู่ไหนเมื่อกี้ มาริโอมาเชล มาริเอลอยู่ไหนเนี่ย มาริเอลหายไปไหน อยู่ในบ้านเหรอ เลมอน ลงมาในท่อเลยเร็ว เลมอน เลมอนกระโดด กระโดด กระโดดได้ไหม กระโดดลงท่อหน่อยเร็ว คือเราไม่สามารถดันเพื่อนบ้านให้ลงจากตรงที่หน้าผาได้อยู่แล้วนะฮะ นอกจากว่าเขาจะกดใช้ของเอง คือกดใช้ท่อตรงนี้เนี่ย คือผมเดินเฉยๆไม่ไปนะ ต้องกด กด โอ เพื่อเป็นการใช้ท่อ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนบ้านจะใช้หรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ปรับพื้นที่ใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนบ้านมาลองดู ลายล้อมไปด้วยท่อ เดี๋ยวต้องให้มาแชลหายโกรธก่อน ขอโทษนะที่ยืนผลักเมื่อกี้ โอเค โอเค นายขอโทษแล้วก็โอเคแหละ ไม่โกรธหรอก ร้องเพลงเลย <laughs> หันไปดูท่อด้านหน้าหน่อยดิ มาแชล สรุปเพื่อนบ้านไม่กระโดดนะฮะ ไม่ยอมกระโดดอะมาแชล เซ็งมากเลย กระโดดเองก็ได้ ปึ๊บ พอดีเห็นบ้านเจ๊โล่งๆ เอาของมาฝาก อยากรู้ว่า เพื่อนบ้านจะวางท่อในบ้านไหม <laughs> ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย นี่มันท่อนี่ เอาแต่เก็บ เดี๋ยวรอบหน้าจะวางไว้ในบ้านมันน่าจะมีประโยชน์แน่เลย อ้าว วางจริงด้วย ไม่เอาชุดนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องไปวางท่อข้างนอกก่อนใช่ไหม อ่ะ กระโดดเข้าไปในบ้านเลยได้ไหม โผล่เข้าไปในบ้าน เฮ้ย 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 มี loading มี loading นั่นไง ได้จริงด้วย <laughs> กระโดดมุดท่อเข้าบ้านตัวเอง แต่ก็ยังหลีกเลี่ยง loading ไม่ได้นะฮะ หน้า loading เนี่ย ยังไงก็ต้องโหลดอยู่ดี แล้วบ้านเพื่อนบ้านจะเป็นยังไงอยากรู้ นี่ไง <laughs> เจ๊ ขอบคุณมากเลยนะ เอ้ย ลงได้ ไม่โผล่ไหน เออ ผมยังไม่ได้วางท่อนี่ อ่ะ ลง โผล่เข้าไปในบ้านเจ๊ เอ้า ไม่ได้เหรอ โอ้ แสดงว่าไม่ได้ฮะ มันไม่เชื่อมต่อกัน ก็เข้าใจได้อยู่นะ เพราะว่าเวลาเพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านไม่งั้นเราแอบเข้าบ้านเขาได้ไง โอเคฮะ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ